เบิ่งครับ ปัดโท <laughs> พลอยบ่พลอย ต้มไปโดนเติบครับ อืม อืม กรึบกรึบดีครับพี่น้อง แซ่บพลอยอยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้หูสู้คนครับเมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนสวยชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนผ้า กินต้มหูหมูนะครับพี่น้องต้มเปื่อยนะครับจักสิเปื่อยซ้ำใด <laughs> ต้มไปโดนเติบครับพี่น้องเอาลองมาเบิ่งกันครับ เปื่อยบ่เปื่อยนะครับหูกันมื้อนี้ล่ะ มาแซ่บๆน้ำบ่าวเชนผักมาเป็นสวนคือเก่าครับน้ำจิ้มมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ครับสูตรเด็ดสูตรแซ่บบ่าวเชนเลยครับ เป็นน้ำจิ้มสามรสครับเอาตั้งทั้งหน้า พี่น้องยังสิเห็น แล้วก็น้ำจิ้มหูหมูนี่ครับ เป็น น้ำจิ้มคล้ายๆอ่าน้ำจิ้ม หมูกระทะนะครับ มาเปรี้ยวๆหวานๆ ผักหลากหลายนะครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา <laughs> เตรียมแนวตัดมานำอยู่ครับพี่น้อง นี่ โอ้โห เบิ่งครับ ปัดโท <laughs> พลอยบ่พลอย ต้มไปโดนเติบครับ อืม อืม กรึบกรึบดีครับพี่น้อง แซ่บพลอยอยู่ครับ อืม เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับน้ำจิ้ม แซ่บครับพี่น้อง ลางคนก็เอาไปย่างนะครับ เฮ็ดได้หลายแนวครับเมนู หูหมู แต่ว่าบ่าวเชนนั่น มักต้มเปื่อยๆแล้วก็จุแจ่วโลดครับ <laughs> มักบ่คือกันเนาะครับ แต่ละคนมักบ่คือกัน โอ้ยเบิ่งครับดูกอ่อนกรึบๆเลยครับเนี่ย กินกับแจ่วขมก็แซ่บแต่ว่ามื้อนี้ขอจัดแจ่วส้มครับ มาบัด นี่ลองเบิ่งแจ่ว หูหมู อือหือ ข้าวกีดีครับ สดอร่อยครับ <laughs> อืม กรึบกรึบดีขนาด ฝูงบินต่ำ อืม นี่น้ำจิ้มนี่สุดยอดครับ โอ้ อืม อืม อันนี้ส่วน <clears throat> ส่วนดัง แซ่บทั้งสองแบบครับ แบบนี้มันจะเปรี้ยวกว่า แบบนี้บ่เปรี้ยวปานใดครับ อ๋อ
เห็นไข่ตัวเทามันออก ไข่มันไม่เป็นที่ไม่เป็นทางก็เลยเก็บมันไข่มาเนี่ย
ครับ เอาไปไว้ต้มลูก มากินหูหมูนะกินไหม ไปล้างมือก่อนไหมวิ่ง
แล้วไข่วางว่าโอ้ยจะตกจะหล่นตก
อืม
เออ
ไปวิ่งไป
มันโยกจริง แล้วใส่ไว้ในนี้ก่อนละกัน ออกไข่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางอีกแล้วตัวนี้
<laughs> น้องลูกกี้เพิ่นไปเล่นนำไก่เพิ่นครับ <coughs> ไปเก็บไข่มาว่า ไก่ออกไข่บ่เป็นที่เป็นทาง <laughs> อืม
คุณเจนเดี๋ยวไปดูอีกก่อนนะว่ามันมีตัวไหนออกไข่ไม่เป็นที่เป็นทางอีกไหมจะได้เก็บไปต้ม
หืม อืม อืม
เดี๋ยวกินก่อน เฮ้ย ขนขูด
กระโดอ่อนนะครับแซ่บ กรึบกรึบดี สุดยอด <laughs> อืม อืม หม่องดูกอ่อนนั่น <laughs> เน้นๆเลยครับ หากินแต่หม่องแซ่บๆ อืม อืม เอา เรียบร้อยครับพี่น้องเอาละครับ <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจเอาพอดีอิ่มนะครับพี่น้องกินได้ซ้ำอิ่มละครับ เมื่อนี้ได้ได้แนวแซ่บๆคือเก่าละครับ หูหมูต้มเปื่อยนะครับสรุปว่าเปื่อยอยู่ครับพี่น้องกึบกึบแซ่บคักอีหลี <laughs> บรรยากาศอยู่ทงอยู่ท่า โอ้ ใส่กับน้ำจิ้มส้มนี่ก็ สุดยอด เปรี้ยวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนเสียไว้ซับนี่ก่อนครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวเชนนำได้เด้อครับเด้อ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้สุขสมร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในใต้คอมเมนต์